กินไอติมก่อนได้เนอะไม่ต้องกินข้าว
กินของคาวก่อนไม่ใช่เหรอ
ไม่เป็นไร อร่อยเลย อร่อยอ่ะนี่มันเพิ่งร้านแรกเองนะ คลิปนี้นะคะเพจจะพาเพื่อนๆมาตะลุยกินที่ตลาดพลูเหมือนเดิมแต่รอบที่แล้วเรามากลางวันไปแล้วใช่ไหมคะรอบนี้เราก็จะมาตะลุยกินกันช่วงเย็นบ้างเพราะว่าร้านกลางวันกับตอนเย็นอ่ะมันต่างกันเลยตามมาเลยค่ะว่าจะพาไปร้านไหนบ้าง อยากกินไอติมก่อนอ่ะ กินไอติมก่อนได้เนอะไม่ต้องกินข้าว
กินของคาวก่อนไม่ใช่เหรอ
ไม่เป็นไร วันนี้กินไอติมก่อนได้เลยคือพอดีเราเพิ่งเดินผ่านไอติมหนึ่งร้านชื่อหมวยหลีรอบที่แล้วเรารีวิวมีอ่างไปแล้วมาลองไอติมไข่แข็งร้านนี้บ้างค่ะมา ได้ไอติมมาแล้วจ้าที่นี่นะคะเขาจะคลุกมาให้เลยต่างจากร้านเดิมที่เคยลองนี้อ่างว่าเขาจะให้ใส่เป็นไข่มาแล้วให้เราคลุกเองเนอะคลุกมาให้ก็มีข้อดีนะคะเพราะว่าไอติมที่เย็นจัดกับไข่เนี่ยพอรวมกันแล้วอ่ะไข่มันก็จะเป็นไข่ที่แข็งพอดีเป๊ะมันไม่ได้เละเลย ดูเนื้อ ตัดลงไปนี่คือนุ่มเลยนะ เดี๋ยวฟัน <laughs> นิ่มได้แล้วค่ะ ตัวไอติมนุ่มดีค่ะไข่ก็เหมือนเพิ่มความหวานของไอติมแล้วก็ความนัวได้มากขึ้นแต่ว่ามันไม่ได้หอมหรือว่าหวานมันขนาดนั้นแต่ว่าถือว่าโอเคก็ใช้ได้นะคะกับ25 บาทถือว่าผ่านจ้ะ ไปร้านต่อไปกัน เฮ้ยลองผัดไทยด้วยปะ
ได้
ร้านนี้เดินผ่านแล้วรู้สึกว่าป้ายมันขลังๆดีอะอยากลอง ขอจัดโต๊ะถ่ายภาพแป๊บหนึ่งคือสีมันใช่อ่ะใครอยากเรียนถ่ายภาพอาหารนะก็บอกเราได้นะคะหลังไมค์เรารับสอนค่ะ เดี๋ยวเปิดเวิร์กช็อปก็มีนะคะสอนเดี่ยวก็ได้จัดมาจ้าจานนี้50 บาทนะคะชื่อร้านผัดไทย ค่ะเอาไหม <laughs> จำไม่มองไม่เห็นชื่อร้านผัดไทยพี่วันเจริญค่ะแล้วสั่งแบบมีพิเศษกุ้งด้วยปริมาณได้ก็ค่อนข้างเยอะเลย รสชาติอาจจะแบบไม่ได้เข้มข้นมากแต่เพชรว่ามันค่อนข้างโอเคเลยนะคะแบบกินต่อได้เรื่อยๆแล้วเส้นอ่ะค่อนข้างเหนียวหนึบเลยแล้วก็ไม่เละด้วยที่สำคัญ อร่อยอ่ะนี่มันเพิ่งร้านแรกเองนะ แต่เราแบบจัดหนักเลยอ่ะ
ไปไหนต่อเนี่ย
มีข้าวต้มปลาค่ะ จะบอกว่าหลายๆร้านที่กินวันนี้นะคะ ลูกเพจเป็นคนแนะนำต้องขอบคุณมากเลยค่ะ เพราะเพจที่ตั้งคำถามไปว่าตลาดพลูตอนเย็นอ่ะเพจจะกินอะไรดี เราไม่ค่อยเซียนแถวนี้ มีคนแนะนำข้าวต้มปลาตรงนั้นค่ะ เล็กหงไป เดี๋ยวเอาหมี่กระเฉดมาชิมด้วยเลย ร้านฉอเล้งข้างหลังก็มีคนแนะนำหลายคนนะคะ แต่ฉอเล้งก็มีหลายเสียงว่าอร่อยบ้างไม่อร่อยบ้างเดี๋ยวเรามาลองกันเองเลย
ขออนุญาตแนะนำนะครับ
ร้านเราชื่อร้านเล็กหงข้าวต้มปลานอกจากเมนูข้าวต้มปลาที่เรามั่นใจเรื่องน้ำซุปแล้วนะครับเราก็ยังมีเมนูที่เป็นกับข้าว signature ร้านเราที่จะเป็นยำหมูกรอบน้ำข้นเมนูที่ไปดังในเน็ตจะเป็นกะเพราหมูกรอบครับ
และทุกเมนูที่พี่ทานครับ ถ้ารู้สึกไม่พอใจในรสชาติยินดีไม่คิดเงินครับผม
โอ้
ข้าวต้มปลานะคะ60 บาทเท่านั้นนี่เราได้ปลาประมาณ4 ชิ้น เม็ดข้าวเนี่ย มันไม่เละเลยอ่ะหุงมาสวยทุกเม็ด หวานหวานมีความหวานจากปลา
ปลาดีไหม
มันมีกลิ่นนิดหน่อยแต่ว่าก็ถือว่าไม่ได้แย่นะ แนะนำให้กินกับน้ำจิ้มอ่ะให้ผ่านนะด้วยเรื่องราคาแล้วก็แบบดูปริมาณต่างๆรสชาติโอเคเลยค่ะ อีกร้านหนึ่งร้านข้างๆนะคะ นี่คือแบบดูปลาหมึกดิดูปลาหมึกเทียบกับมือ ใหญ่มากจริง อันนี้เราสั่งเป็นหมี่กระเฉดรวมมิตรนะคะ ก็จะมีทั้งหมูเบคอนปลาหมึกกรอบกุ้ง แล้วก็ไข่แดงเค็มเขาเรียกว่าไข่มังกร เราสั่งแบบบอกเขาว่าเผ็ดน้อยนะคะ คิดว่าถ้าเผ็ดมากนี่น่าจะปากพองแน่ๆเลย120 บาทเนี่ยเพชรว่ากินได้2 คนอิ่มจุกๆเลยนะ คือจานมันใหญ่กว่าหน้าอย่างเงี้ย ดีแล้วที่สั่งเผ็ดน้อยเผ็ดมากเผ็ดมากของเราเผ็ดเลยอ่ะ เผ็ดจริง ถ้าจากรสชาตินะคะ น่าจะมีแบบพริกขี้หนูสดเนาะแล้วก็เหมือนใส่พริกเผาด้วยอ่ะ แต่เมื่อกี้กินกระเฉดอะค่ะ บางก้านก็ยังมีความเหนียวอยู่บ้างจานนี้ก็แล้วแต่คนนะเพชรชอบเจ๊อ้อยมากกว่า เจ๊อ้อยมันอ่อนทุกก้านเลยอะแล้วแบบมันกลมกล่อมพอดี อิ่มแล้วย่ายสิยังอิ่มไม่ได้ เรายังต้องไปกันต่อ ร้านต่อไปจ้า เดี๋ยวไปแถวตรงที่เรากินกล้วยเชื่อมกันรอบที่แล้วดีกว่า ตามที่ร้านเล็กหงเขาบอกไปว่าจริงเมนูที่ดังๆของเขาอ่ะหมูกรอบน้ำข้นกะเพราหมูกรอบไข่เจียวฟู รอบหน้าอยากมาลองนะ แต่ว่าน่าจะต้องพาเพื่อนๆมาด้วยสัก 3-4 คนนะให้กินแล้วแบบคุ้มๆเดี๋ยวชวนลูกเพจมาก็ได้เนอะถ้ามีใครอยากมากินร้านเล็กหงกับเพจนะคอมเมนต์ข้างล่างได้เลยไว้เราว่างแล้วเดี๋ยวเรานัดกันแล้วเดี๋ยวเพจจะเลือกผู้โชคดีมา กระเพาะปลาเจ๊เองเจ้านี้เราก็อยากลอง ชามแบบมาน่ารักหยุ่มหยิมมากเลยอ่ะดูแบบว่าเล็กๆกระทัดรัดเหมาะกับผู้หญิงอย่างเรานะคะชามนี้40 บาทค่ะเราสั่งก็เป็นกระเพาะปลามีหน่อไม้อ่ะหน่อไม้สีขาวๆนี่หน่อไม้ที่นี่จะตัดเป็นแผ่นแบนๆนะคะบางร้านเขาก็จะตัดเป็นเส้นๆเนอะแล้วก็เลือด2ชิ้น โดยรวมอร่อยเลยนะคะรสชาติพี่ว่ากลมกล่อมดีค่ะได้รสชาติของหน่อไม้ด้วยแล้วตัวกระเพาะปลามันดีมันแบบว่านุ่มไม่แข็งไม่เหนียวเลยแล้วก็ไม่มีกลิ่นคาวด้วยส่วนเลือดก็ดีค่ะอร่อย อร่อยเลย ข้าวหมูแดงเขาขายไหม เขาบอกว่าข้าวหมูแดงใน ในอาเจ้านี้ดังแต่ว่าน่าจะมาสัก2 ทุ่มเลยตอนนี้เพิ่ง6 โมงเองอะกินร้านอื่นไปก่อนละกันถ้ารอไหวก็จะรอไม่ไหวก็ค่อยมาใหม่นะคะ บะหมี่หมูแดงนายกาเขาบอกว่าร้านนี้ก็เด็ด ได้มาแล้วค่ะเราสั่งบะหมี่แห้งเกี๊ยวหมูแดงนะคะก็มีใส่ลูกชิ้นปลาหือกล้วยแล้วก็อันนี้ไม่แน่ใจลูกชิ้นปลาทอดหรือว่ากุ้งทอดนะ
อ๋อเขาให้ราดเอง
อ๋อเมื่อกี้เขาเดินมาบอกค่ะว่าให้เราไปราดน้ำหมูแดงหน้าร้านเองได้ที่เราตักเล่นเมื่อกี้ราดใส่ในนี้ได้เลย เป็นเหมือน แห้งๆดีค่ะไม่เละด้วยเส้นไม่ได้กลมซะทีเดียวนะมันเป็นเหมือนหมี่แบนเล็กๆอ่ะ เส้นดีมีความหอมเบาๆเดี๋ยวไปราดน้ำหมูแดงแป๊บนึง เดี๋ยวราดดูก่อน ราดน้ำหมูแดงแล้วมันนัวๆขึ้นค่ะอร่อยหมูแดงนะคะดูเลยว่ามันจะเป็นไม่ได้เป็นเนื้อล้วนอ่ะคือมีมันชั้นมันแทรกด้วย เกี๊ยวกลางๆค่ะแล้วก็ถือว่าโอเคค่ะโดยรวมถือว่าอร่อยดีนะคะเส้นอ่ะมันไม่ได้เละแล้วก็ชอบที่แบบ texture มันเป็นเส้นแบนๆมันไม่ได้กลมอ่ะแล้วว่าแบบแบนอร่อยกว่าค่ะและน้ำหมูแดงที่ราดเพิ่มอ่ะมันทำให้หวานๆนัวๆเพิ่มขึ้นเมื่อกี้ใส่พริกขึ้นอีกนิดนึงอร่อยเลยส่วนหมูแดงก็ไม่เหนียวนะคะไม่แข็งมีมันแทรกดีค่ะผ่าน อิ่มมากตกลงไหมอ่ะเขามาดึกค่ะ2 ทุ่มคิดว่าไว้ก่อนดีกว่าวันหลัง เฮ้ยลองขนมหวานไหม นี่ดูที่เขาใส่น้ำแข็งดิเขาไม่ได้ใช้เครื่องอ่ะมันคือการใส่น้ำแข็งแบบโบราณอ่ะเมื่อก่อนตอนเด็กๆที่บ้านก็ทำแบบนี้อ่ะ นี่นะจ๊ะเต้าถึง อร่อยอ่ะสดชื่นมากเลยเมื่อกี้แบบกินแต่ข้าวร้อนๆใช่ไหมได้กินเต้าทึงเย็นๆน้ำลำไยคือแบบฟินมากอ่ะ25 บาทนะคะถ้วยนี้ อร่อย เดี๋ยวเดินไปกินไปดีกว่าค่ะไม่ให้เสียเวลา โกโก้น่ากินมากอ่ะเดี๋ยวลองสั่งดูดีกว่าผ่านมาพอดี ผุดขึ้นอันนี้ดูดขึ้น แต่เดี๋ยวต้องรอให้มันละลายกว่านี้ก่อนตอนนี้ดูดได้นมเป็นส่วนมากไงมันเลยยังไม่หวานเลยยังไม่รู้รสชาติที่แท้จริงแต่ไม่ได้ดูดขนาดนั้นนะ ที่เขาแถมเป็นเนยสดให้ค่ะอันนี้ไม่ปิ้งนะ ขนมปังทำเองทุกวันนะคะเซลมากขนมปังทำเองทุกวันนะคะอันนี้เป็นแบบไม่ปิ้งเป็นเนยสด นะ ขนมปังนุ่มค่ะแต่เนยยังไม่ได้หอมขนาดนั้นข้ามไปดีกว่าไปดูฝั่งตรงข้ามกัน ตอนนี้ข้ามมาอยู่ฝั่งศูนย์อาหารตลาดพลูนะคะตรงบริเวณที่เขาขายกล้วยเชื่อมกิมเองอะแต่ตอนนี้เป็นกลางคืนก็จะค่อนข้างครึกครื้นเลยค่ะมีของกินเยอะมากแบบเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันมันมีร้านนึงที่เพชรอยากกินเพราะว่ามีเพื่อนๆในเพจแนะนำมาเขาบอกว่ามันเป็นมะพร้าวปั่นใส่สาคูใส่ไข่มุกบอกอร่อย มากินร้านที่ลูกเพจแนะนำกันดีกว่ามะพร้าวปั่นสาคูนมสดตลาดพลูสั่งมะพร้าวปั่นสาคูนมสดแก้วไซส์ M 30 บาทเองอ่ะ30 บาทคือแก้วไซส์นี้นะปริมาณค่อนข้างโอเคเลยอันนี้30อันนี้60 บาท60 บาทจริงๆ60คุ้มมากเลยนะ ได้เป็นโอ่งเลยอ่ะ บอกว่ามีอีกเมนูที่แนะนำคือมะพร้าวปั่นโอริโอจริงๆเมื่อเช้าแอบมากินแล้วรอบนึงมันอร่อยอ่ะมันแบบเฮ้ยมันจะเข้ากันเหรอแต่กินแล้วมันอ้าวโอเคอร่อยงงๆดีไหมเอาเป็นว่าเพื่อนๆมาลองชิมได้นะคะ นี่ได้มาแล้วค่ะมะพร้าวปั่นสาคูนมสดนะคะทางร้านอ่ะเขาทำสาคูเป็นสีม่วงเอง อร่อยอ่ะมะพร้าวมันจะนัวๆหวานกำลังดีค่ะแล้วสาคูอ่ะมันเม็ดเล็กกว่าไข่มุกก็ฉะนั้นเราไม่ต้องแบบเคี้ยวเยอะมันก็จะกรึบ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 ดีอ่ะอารมณ์เหมือนก็คือกินสาคูน้ำกะทิอะแต่ว่าเหมือน deconstruct มาเป็นเครื่องดื่มปั่นๆแบบนี้นะคะเป็นไอเดียที่ดีมากเลยเพชรว่าอร่อยอร่อย วันนี้อิ่มมากจริงวันนี้กินไปทั้งหมดโอ้กี่ร้านวะเริ่มด้วยต้องใช้สมตอนนี้ต้องคิดเลยพูดจริงคิดไม่ออกแล้วร่างสมองเนี่ยแบบไปสั่งงานการย่อยในท้องหมดแล้วค่ะง่วงมากเลยวันนี้เริ่มด้วยอะไรอ่ะ กินอะไรก่ ก่อนนะผัดไทยเหรอ ไม่ใช่ วันนี้กินไอติมหมวยหลีก่อนเลยอย่างแรก แล้วก็ผัดไทยที่วันเจริญ เล็กหงข้าวต้มปลาฉอเล้งหมี่กระเฉดเจ๊เองกระเพาะปลาบะหมี่นายกา เจ๊หง เจ๊หง หวานเย็นขนมหวานเต้าทึง แล้วก็เมื่อกี้กินโกโก้ไปหนึ่งแก้ว โกโก้ชายาอ่ะโกโก้ชายา แล้วก็นี่ร้านที่10มาจบด้วยสาคูมะพร้าวปั่นนมสด เฮ้ยกินถึง10ร้านได้อย่างงงๆเลยอ่ะ อิ่มมากจริงๆ จะบอกว่าตลาดพลูอ่ะไกลบ้านมากเลยนะ แต่มาทีไรก็เลยคิดว่าต้องเก็บให้ครบเป็นทริปกินแบบนี้ไปเลย ประทับใจค่ะทั้งกลางวันทั้งตอนเย็นมันจะมีเมนูที่ไม่เหมือนกัน แล้วก็มีเสน่ห์ที่แตกต่างกันไปยังไง เพื่อนๆก็มาชิมตามเพจได้นะคะ วันนี้ขอตัวไปก่อน คลิปหน้าจะพาไปไหน ไปโดนอะไร อย่าลืมติดตามกันนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วย พูดเร็วมากเลย อยากกลับไปนอนละ บ๊ายบาย